กองทุนบัวหลวงนะคะก็เตรียมที่จะออกกองทุนเปิดบัวหลวง ยู เอส Alpha นะคะหรือว่า B-USALPHA ค่ะซึ่งก็จะเน้นลงทุนนะคะในหุ้นเติบโตในตลาดสหรัฐนะคะวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะจากคุณสันติธนนิรันดร์ประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนกองทุนบัวหลวงมาร่วมพูดคุยกันเกี่ยวกับกองทุนนี้ค่ะสวัสดีค่ะพี่สันติ
สวัสดีครับ
พี่สันติคะอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าการลงทุนในตลาดสหรัฐนะคะมีทั้งความยิ่งใหญ่และก็ความยาวนานของตลาดนะคะก่อนที่เราจะไปพูดกันถึงกองทุนนะคะอยากให้พี่สันติช่วยฉายภาพให้นักลงทุนฟังนิดนึงค่ะว่าโอกาสในการลงทุนในตลาดสหรัฐเนี่ยมันอยู่ตรงไหนและทำไมเราถึงเลือกจังหวะเวลานี้ในการออกกองทุนหุ้นสหรัฐคะ
ครับสหรัฐอเมริกานะฮะเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ก็มูลค่าเนี่ยสูงถึง ยี่สิบสอง ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะฮะในแง่ของ จี ดี พี ของเขานะซึ่งคิดเป็นประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งในสี่ของมูลค่าเศรษฐกิจของทั่วโลกเลยนะครับในขณะที่มูลค่าของบริษัทจดทะเบียนในตลาดทรัพย์นะฮะสูงกว่านั้นนะฮะก็คือสัดส่วนนี้สูงถึงเกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์โลกเลยนะฮะเนื่องจากว่าธุรกิจของเขาเนี่ยฮะก็มีการ เรียกว่ากระจายไปทั่วโลกนะฮะสินค้าบริการของเขาเนี่ยมีการแผ่ขยายไปทั่วโลกมาอย่างต่อเนื่องยาวนานแล้วนะฮะเราก็จะเห็นสินค้าบริการของเขานะฮะไม่ว่าจะเป็นการเงินการธนาคารนะฮะหรือว่าจะเป็นร้านอาหารนะฮะหรือว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือว่าดนตรีนะฮะก็ เรียกว่าแผ่กระจายไปในหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับแต่ที่สำคัญก็คือเมื่อเร็วๆวันนี้นะฮะเราก็จะมีเทคโนโลยีใหม่นะครับคือเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะฮะก็ทำให้เกิดสินค้าและบริการใหม่ๆขึ้นมาอีกนะครับเราก็จะเห็นว่าโทรศัพท์มือถือก็ตามโซเชียลมีเดียก็ตามนะฮะก็เป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะสินค้าใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีทางการแพทย์นะฮะเราก็จะเห็นว่าทางสหรัฐอเมริกาก็เป็นผู้นำนะฮะเรื่องของวัคซีนนะครับแล้วก็รวมถึง เทรนด์ใหม่นะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็คือเรื่องของ อี วี car นะครับเขาก็มี การการเรียกว่าคิดค้นอะไรใหม่ๆขึ้นมานะ innovation ใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็เป็นสิ่งที่ drive อัตราการเติบโตของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะฮะด้วยเหตุผลนี้นะฮะก็ตลาดสหรัฐอเมริกาก็ยังน่าสนใจในการลงทุน
คราวนี้เนี่ยคำถามที่มันจะตามมาของนักลงทุนเองนะคะก็คือเรื่องของหลังจากสถานการณ์โควิดนี้ไปแล้วเนี่ยเรามองเห็นอนาคตยังไงบ้างอย่างหุ้นสหรัฐเองเนี่ยนะคะมีการทำนิวไฮมาอย่างต่อเนื่องเลยอะไรจะเป็นปัจจัยที่จะยังขับเคลื่อนตัวเศรษฐกิจตัว บริษัทต่างๆของสหรัฐได้อยู่อะคะ
ครับที่ผ่านมานะฮะก็มีความกังวลกันค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า นะฮะสำหรับประเทศสหรัฐอเมริกานะซึ่ง เราก็มองว่าน่าจะผ่านจุดนั้นไปแล้วนะเรื่องของความกังวลเพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยอยู่ในอัตราที่สูงนะสำหรับสหรัฐอเมริกานะครับดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีตัวเลขนะฮะผู้ติดเชื้อแต่ละวันนะฮะประมาณ หนึ่งแสน คนต่อวันนะฮะแต่ว่าเมื่อพิจารณาของอัตราผู้เสียชีวิตหรือว่าอัตราของผู้ที่ต้องเข้ารับรักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยถือว่าในอัตราที่ต่ำอยู่นะเพราะนั้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คงไม่ต้องกลับไปล็อกดาวน์อีกแล้วล่ะครับคราวนี้เนี่ยสิ่งที่จะ drive การ เอ่อเรียกว่าขึ้นไปอีกนะของหุ้นสหรัฐอเมริกานะฮะคือเรื่องของ นโยบายนะฮะนโยบายทางด้านการคลังนะฮะเราก็จะเห็นว่าประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยมีแผนเงินแผนที่จะใช้ ใช้จ่ายนะฮะในเรื่องของ infrastructure นะฮะหรือเรื่องของ clean energy เนี่ยอีกหลายล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาเลยอันนี้แหละฮะที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจสหรัฐให้เติบโตได้อย่างต่อเนื่องไปนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือนโยบายทางด้านการเงินนะฮะดอกเบี้ยก็จะยังคงต่ำอยู่นะฮะตามที่ทางธนาคารธนาคารกลางได้คาดการไว้นะฮะว่าคงจะอีกสองปีนะฮะดอกเบี้ยกว่าจะขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้แหละฮะที่จะ ขับเคลื่อนให้ตลาดสหรัฐอเมริกายังมีความน่าสนใจอยู่นะฮะ
ก็เราจะเห็นว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ เราเห็นเรื่องของความซับซ้อนในการลงทุนมากยิ่งขึ้นภายใต้สภาพแวดล้อมต่างๆนะคะ รวมไปถึงการใช้ Active Management เนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างไรอยากให้พี่สันติช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะ
สหรัฐอเมริกานะฮะหรือว่าตลาดทั่วโลกนะฮะก็มีความซับซ้อนขึ้นเหตุผลก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีนะฮะที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะฮะ นอกจากนั้นเนี่ยพฤติกรรมของผู้บริโภคก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเช่นกันนะเราก็จะเห็นจากในช่วงโควิดนะฮะการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับ พฤติกรรมของนักลงทุนก็เช่นกันนะฮะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การบริหารกองทุนแบบ Active นะฮะ ก็จะสามารถทำให้ผู้จัดการกองทุนเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็สามารถปรับพอร์ตได้อย่างทันท่วงทีนะซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ถือหน่วยนะครับ เอ่ออีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็คือในแง่ของ เอ่อการบริหารแบบ Active เนี่ยก็สอดคล้องกับแนวทางของบลจ.บัวหลวงด้วยนะฮะ Investment Process ของเราเนี่ยบอกไว้ว่า Good Stock บวก Good Trade นะฮะก็คือเท่ากับ Good Performance นะก็คือว่าเราเชื่อว่าการเลือกหุ้นที่ดีนะฮะในราคาที่เหมาะสมเนี่ยก็จะสร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวครับ
ฟังจากจุดเด่นของ Active Management มาแล้วนะคะ ก็อยากจะมาฟังถึงเรื่องของกองทุนบ้างนะคะพี่สันติ จุดเด่นของกองทุน B-USALPHA เนี่ยคืออะไรคะ
ครับ B U S Alpha นะฮะเราลงทุนผ่านกอง เจ พี Morgan ยู เอส Growth Fund นะฮะในสัดส่วน ไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งเป็นกองทุนที่ Active นะฮะแล้วก็เน้นหุ้นเติบโตนะฮะซึ่งทางผู้จัดการกองทุนของทาง เจ พี Morgan เนี่ยก็สามารถที่จะลงทุนในหุ้นเติบโตที่เป็น thematic นะฮะก็คือ เน้นระยะยาวนะฮะเติบโตในระยะยาวกับอันที่เป็น growth ที่เป็นมีลักษณะที่เป็น cyclical นะฮะคือเป็นวัฏจักรเศรษฐกิจไปนะครับ ซึ่งนอกจากนี้นะฮะ ส่วนที่เหลือนะฮะทางผู้จัดการกองทุนของบลจ.บัวหลวงนี่ก็สามารถที่จะเลือกลงทุนในหุ้นสหรัฐอเมริกาได้นะฮะเป็นรายตัวซึ่งเรามองว่าเป็นหุ้นที่สร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวให้กับกองทุนนะครับ นอกจากนี้นะฮะกอง เจ พี Morgan ยู เอส Growth Fund เนี่ยนะฮะก็ยังมีการบริหารแบบที่สามารถที่จะหมุนเวียนไปได้นะฮะสามารถที่จะเลือกลงทุนหลากหลาย sector ได้นะฮะหมุนเวียนไปตามที่ผู้จัดการกองทุนจะมองเห็นความเหมาะสมนะฮะ ในส่วนของ ยู เอส Alpha นะครับกองนี้นะฮะก็มีนโยบายจ่ายเงินปันผลด้วยครับ
พี่สันติพูดถึง เจ พี Morgan เองนะคะ ก็นับว่าเป็นเพิ่งจะมาจอยเป็น Family เดียวกับเรานะคะ เราก็เพิ่งจะได้ เจ พี Morgan เนี่ยมาช่วยบริหารพอร์ตในฝั่งของตลาดสหรัฐให้นะคะ อะไรคือจุดประสงค์ที่เราเลือกเขาอะคะ
เจ พี Morgan Asset Management นะฮะเป็น บริษัทจัดการกองทุนนะฮะที่ใหญ่นะฮะหนึ่งในบริษัทจัดการกองทุนที่ใหญ่นะของสหรัฐอเมริกานะฮะมีทรัพย์สินในการบริหารเนี่ย สองจุดสี่ ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นบริษัทลูกของ เจ พี Morgan Chase Bank นะฮะซึ่งเป็นแบงก์ที่ใหญ่สุดในสหรัฐอเมริกาเช่นกันนะครับ ทางผู้จัดการกองทุนนะฮะของ เจ พี Morgan Growth Fund นะฮะก็มีประสบการณ์ในการลงทุนเนี่ย ยี่สิบเก้า ปีนะฮะและทีมผู้จัดการกองทุนของเขานะฮะมีประสบการณ์ในการลงทุนเนี่ย สิบเก้า ปีนะครับซึ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่ ทำให้เราเนี่ยมั่นใจนะฮะในวิธีในการบริหารกองทุนของเขานะฮะทั้ง investment process แล้วก็ philosophy นะครับ ในส่วนของผลงานของเขานะก็ทำได้ดีนะครับ เมื่อเทียบผลงานของเขาในระยะ สาม ปี ห้า ปี สิบ ปีนะฮะ ก็มีผลงานที่อยู่ในอันดับท็อปนะฮะเมื่อเทียบกับกองทุนที่มีลักษณะเดียวกันครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่สันติมากเลยนะคะ วันนี้มาร่วมพูดคุยกันครบถ้วนเลยนะคะสำหรับนักลงทุนนะคะที่สนใจจะลงทุนนะคะกับกองทุนเปิดบัวหลวง ยู เอส Alpha หรือว่า B-USALPHA นะคะ เราก็จะ ไอ พี โอ นะคะ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะคะสำหรับลูกค้ากองทุนบัวหลวงนะคะที่มีบัญชีกับธนาคารกรุงเทพนะคะ ก็สามารถที่จะลงทุนผ่าน Bangkok Bank Mobile Banking ได้นะคะ หรือจะสามารถเปิดบัญชีออนไลน์ก็สามารถทำได้นะคะ ก็ติดต่อได้ที่กองทุนบัวหลวงนะคะ หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ที่ธนาคารกรุงเทพ แล้วก็รวมไปถึงผู้สนับสนุนการขายที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ด้วยค่ะ